การรายงานข่าวจาก SCT Channel นะคะ เราจะมาเกาะติดสถานการณ์นะคะ การให้แถลงข่าวนะคะ เกี่ยวกับการจัดสัมมนานะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็ยังไม่มีใครนะคะ รู้รายละเอียดที่จะเกิดขึ้นนะคะ ว่าจะเป็นสัมมนาเรื่องอะไรนะคะ ขอเชิญทุกคนนะคะ เข้าไปนะคะในสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นค่ะ ก็เข้ามาอยู่ในพื้นที่นะคะของการจัดแถลงข่าวแล้วนะคะ ซึ่งณขณะนี้นะคะ ท่านประธานก็ได้เดินทางมาถึงการแถลงข่าวแล้ว เราไปรับฟังคำแถลงข่าวจากท่านประธานกันเลยค่ะ
ค่ะก็ต้องขอสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่ให้เกียรตินะคะมาเข้าร่วมรับฟังการแถลงข่าวในวันนี้นะคะ ในโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการหัวข้อเตรียมความพร้อมก้าวสู่นักวิชาการสาธารณสุขนะคะ ค่ะซึ่งโครงการนี้นะคะเราก็ใช้ชื่อโครงการว่าสัมมนาเชิงปฏิบัติการหัวข้อเตรียมความพร้อมก้าวสู่นักวิชาการสาธารณสุขค่ะ
แล้วพอจะบอกได้ไหมคะว่ารายละเอียดของงานเป็นประมาณไหนคะ
รายละเอียดของงานนี้นะคะก็เราจะจัดเชิงปฏิบัติการนะคะ ซึ่งโดยช่วงแรกเนี่ยจะมีการบรรยายก่อน ซึ่งจะเป็นช่วงเช้านะคะ แล้วก็ในช่วงบ่ายก็จะเป็นการเข้ากลุ่มนะคะ ซึ่งเราก็จะแบ่งกลุ่มย่อยเป็น 3 กลุ่ม ซึ่งโครงการนี้นะคะเราก็จะจัดในวันพุธที่ 16 กันยายนนี้นะคะ ปีพุทธศักราช 2558 ณ ห้องประชุมพุทธรักษาค่ะ
แล้วมีอะไรอยากจะฝากถึงผู้เข้าร่วมสัมมนาไหมคะ
ก็สำหรับโครงการนี้นะคะก็เป็นโครงการที่น่าสนใจมาก เพราะว่าสำหรับ นักศึกษาสาขาวิชาสาธารณสุขที่กำลังจะจบการศึกษานี้นะคะ จะทำให้รู้นะคะแนวทางถึงการเตรียมความพร้อมนะคะ ในการเป็นนักวิชาการสาธารณสุขว่าจะต้องมีการเตรียมความพร้อมอะไรบ้างทางด้านทักษะและความรู้ค่ะ
คาดว่าการสัมมนานี้จะส่งผลให้เพิ่มทักษะให้กับนักวิชาการสาธารณสุขได้มากน้อยแค่ไหนคะ
แน่นอนนะคะว่าคนที่เข้าร่วมนะคะสัมมนาในครั้งนี้นะคะ จะต้องมีความรู้นะคะที่เพิ่มขึ้นและจะต้องมีทักษะที่เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน เพราะเราได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรนะคะ ที่มากความสามารถนะคะ ที่จะมาเป็นวิทยากรในโครงการนี้ค่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้อยากให้ท่านประธานเชิญชวนคนให้เข้าร่วมงานหน่อยค่ะ
ค่ะก็สำหรับกลุ่มเป้าหมายของเราก็เป็นนักศึกษาสาขาวิชาสาธารณสุขศาสตร์ชั้นปีที่ 4 นะคะ ฝากไว้ตรงนี้ย้ำไว้ตรงนี้ว่าทุกคนต้องเข้าทุกคนนะคะ มีคะแนนเป็นส่วนบุคคลและเรานะคะทีมงานโครงการนะคะสัมมนาเชิงปฏิบัติการหัวข้อเตรียมความพร้อมก้าวสู่นักวิชาการสาธารณสุข พวกเราก็ มีความพร้อมที่จะทำโครงการนี้อย่างเต็มที่และอยากให้กลุ่มเป้าหมายนะคะ เข้ากันอย่างทุกคนค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่มา เข้าร่วมการแถลงการในวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูป ถ่ายรูปถ่ายรูป
ขอตัวก่อนนะคะพอดีว่าจะต้องเดินทางไปต่างประเทศนะคะ
เอาเราถ่ายรูปไว้หน่อยแล้ว อย่าให้พลาดได้นะ เก็บให้หมดทุกช็อตเลยนะ เร็วเร็วเร็ว ถ่ายไปเลยถ่ายไปเลยเอาขึ้นรถถ่ายขึ้นรถไปเลย เก็บทุกช็อตเก็บทุกช็อต ไม่ตายแล้วท่านประธาน ตายแล้วท่านประธานนั่งรถอันนี้กลับเหรอ
ใช่
เก็บไว้เลยเก็บไว้เลยแล้วค่อยหัวข้อข่าวใหม่ได้ ก็เป็นการรายงานข่าวสดนะคะจาก SCT นะคะ เรานะคะSCT Channel นะคะวันนี้นะคะจะมาเกาะติดสถานการณ์นะคะ การรายงานข่าวพิเศษนะคะ เกี่ยวกับการ อะไรวะ
ค่ะก็ต้องขอสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติเข้าร่วมรับฟังการแถลงข่าว เดินทางไปต่างประเทศนะคะ
เก็บภาพเร็วเก็บภาพ
ใหญ่จริงไหมคะพี่คะ ถึงเร็วจริงๆหรือเปล่า สะใจน้องจะอยู่ยาว เป็นสกอยสาวของพี่คนเดียว
ลองขึ้นรถพี่นิดซีนอนเปลี่ยนมาใหม่ ยืดชักปานเร็วงามไส้ทำไมถึงใจเดี๋ยวพาเปลี่ยนแคม หนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวนี่ผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นรถตากแดดเมื่อวานแว้นรถตากแดดสาวๆมองแปลกเฮ้ พี่แจ๊ดใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยว มีผมคนเดียว รูปหล่อจริงๆ นะเนี่ย เมื่อวานแว้นไปคลองถม เมื่อวานแว้นไปคลองถม สาวๆ ยืนชม เฮ้ย ตาดมใช่ไหมเนี่ย